สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพานะครับไปเที่ยวที่วัดพระธาตุดอยนกอำเภอสะเมิงใต้ จังหวัดเชียงใหม่นะฮะด้วย yaris Ativ ของเรานี่เองนะครับ และนี่ก็คือทางเข้านะครับ วัดพระธาตุดอยนก ลักษณะทางเข้าก็คือถ้าเห็นแบบนี้ก็ถูกต้องเลยครับ ผมก็ตั้ง GPS มาอย่างเดียว ลักษณะซุ้มก็จะเป็นแบบนี้นะฮะโอ้ทางเข้าก็ค่อนข้างที่จะเล็กเล็กเลยนะฮะผมว่ารถสวนมานี่ก็ค่อนข้างลำบาก ก็สุดท้ายแล้วผมว่าน่าจะใช้ความเร็วต่ำๆไว้ดีกว่านะฮะนี่คือทางมันค่อนข้างเล็กมากเลยดูสิเห็นไหมแล้วข้างๆมันจะเป็นแบบว่าข้างขวาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนโขดหินนะลักษณะเขาทำทางเอาไว้ข้างซ้ายนี่น่าจะเป็นเหวแน่นอนเลยเนี่ย มันจะเป็นเหวนะฮะแล้วก็ มันเป็นทางขึ้นนะครับเป็นทางขึ้นเขา ก็สูงเหมือนกันนะแต่มองจากในรูปเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วมันสูงเหมือนกันนะชันเหมือนกัน ทิวเขาก็สวยงามครับที่นี่
วิวสวยมาก วิวสวย ภูเขาสวย เรียงรายสลับซับซ้อน น่าสนเท่ห์ยิ่งนัก
ตัวของเส้นทางก็ยังชันอยู่เหมือนเดิมนะครับเราก็ขับกันมาเรื่อยๆอันนี้ผมก็จะให้ดูเส้นทางด้วยในข้างขวาเห็นมันจะเป็นแบบเหมือนโขดหินแดงๆเนี่ยข้างซ้ายเนี่ยจะเป็นเหวนะฮะ บางจังหวะมันจะเป็นมุมอับหน่อย แต่จริงๆมันต้องบีบแตรเนี่ยตรงนี้ก็ขึ้นชันแหละตรงนี้ชันอยู่นะเนี่ย
ทางชันอยู่
ต้องไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆบางทีก็แอบพะวงเหมือนกันว่าจะมีรถสวนมาไหมในด้านซ้ายก็จะเป็นสูงๆหน่อยเหวเพราะมันไหลทางนิดเดียวเองอะ แต่ก็โชคดีที่ว่ามันไม่
มา
วันที่ขึ้นไปกันมันไม่มีรถสวนลงมาเลยถ้ารถสวนลงมานี่ผมก็ลำบากนะอ้าวเห็นแล้วเห็นแล้วนี่จะถึงแล้วฮะ โอ้ ข้างบนนี้ก็เป็นด้วยต้นไม้เหมือนกันนะต้นไม้มีความร่มรื่นคนที่ชอบธรรมชาติแนวนี้ผมว่าก็อาจจะชอบนะแต่คนชอบในเมืองก็มองดูแล้วก็อาจจะมีความขัดแย้งอย่างนี่โอ้ราวบันไดครับราวบันไดพญานาคนะ โอ้นี่ฮะโอ้ยังมองเห็นวิวทิวทัศน์
จะลงทางนั้นแน่เลยจ้ะ
วัดพระธาตุดอยนกตำบลสะเมิงใต้อำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่ นี่ฮะป้ายแล้วก็มีข้างๆก็จะมีพญานาคโอ้มีวิวทิวทัศน์ จริงๆวัดเสมิงไอ้วัดพระธาตุดอยนกนี่ผมก็ไม่ได้ดูข้อมูลเลยนะครับแฟนก็ดูมาว่าอ้าวไหนมาโซนนี้แล้วสะเมิงใต้เนี่ยก็แวะมาดูหน่อยตรงนี้ก็จะมีเห็นทิวเขาสวยงามนะครับผมว่าดูแล้วช่วงเช้าๆน่าจะสวยอยู่นะ อาจจะมีหมอกมีอะไรเงี้ยแต่ถ้าหมอกผมว่ามีหมอกมันก็เห็นหมอกแต่อาจจะไม่เห็นสันเขาที่สวยงามผมอาจจะชอบแบบนี้แต่ข้อเสียคือมันมีต้นไม้เห็นมาซ้ายขวามันจะบังทิวทัศน์นิดนึง มันอาจจะบัง location นิดนึงแต่ก็เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติแต่ได้เห็นแค่นี้ชื่นใจแล้วเอากลับมาที่ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปที่วัดไปไหว้พระธาตุกันก่อนดีกว่านี่บนนี้ก็จะเป็นราวบันไดนะครับราวบันไดนี่ขึ้นมาแล้วนะวัดพระธาตุดอยนก เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมอยู่เป็นพระธาตุเล็กๆนะสีขาวแล้วก็เป็น มียักษ์สองตนนะสีเขียวสีแดงอยู่ ฝั่งทิศตะวันออก นี่ครับ ประวัติก็ไม่รู้เรื่องเลยฮะแต่เรามาเรียกว่าเรามาอยากไหว้พระธาตุมากกว่านะครับนี่คือบริเวณ อันนี้ผมไม่แน่ใจเป็นวัดหรือเปล่านะ เหมือนเป็นปฏิบัติธรรมหรือเปล่าตรงนี้ก็เป็นลานกว้างนะฮะข้างหน้าที่เห็นนู่นก็จะมีศาลาแต่ก็ไม่ค่อยได้เข้าไปอะไร นี่เขาเขียนว่าป้ายอะไรเนี่ย เหมือนจะสร้างวิหารไทยลื้อนะฮะ น่าจะสร้างวิหารไทยลื้อ เนี่ยเขาจะมีแผนที่แต่ผมก็ไม่ค่อยได้เข้าเพราะว่า เอาวิวตรงนี้สวยครับนี่โชว์นี่โชว์วิวสวยกับ yaris หน่อย